สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมเกินไป อยู่กับ Minecraft EP ที่ 2 แล้วนะเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านนะเพื่อน หาของ ทำบ้านแม่งเอ้ย มันก็ในที่สุดมันก็เช้าสักทีเพื่อนดูดิ โอ้โห นี้ผมจะออกจากรูหนูสักที เพื่อที่จะสร้างบ้านนะเพื่อนๆ แม่งเอ้ยอยู่แต่รู น่าจะเป็นหนูแน่เนี่ย เราก็ต้องขุด หินไปเยอะๆนะเพื่อน วันนี้เราจะต้องทำบ้าน สร้างบ้านกับหินกับไม้ผสมกันนะเพื่อน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะ อาหารลดแล้วว่ะ เอาเฮ้ยพังโอ้โห เดี๋ยวต้องไปทำครับ pickaxe stone pickaxe ก่อนนะเพื่อน เอาเปิดดิ stone pickaxe นั้นก็คือการเอา ไม้มาวาง2อันแล้วก็ เอาหินมาวางไว้3ข้างบน ก็ได้มาแล้ว stone pickaxe วันนี้ต้องไปทำบ้านนะเพื่อน ทำหรือสร้างไม่รู้อ๋อ ข้อเสียของเกมนี้มันก็คือมันกระโดดยากนะเพื่อนๆดูดิ แม่งเอ้ยอ๋อเฮ้ย กระโดดปาก งานต่อไปก็คือเราต้องขุดหินได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพื่อนๆ เพื่อจะเอามาสร้างบ้านนะโอ้โห บ้านพี่ต้องหรูแน่ๆเนี่ย เกินไปโอ้โหโคนี่หว่าเพื่อนดูดิ เจอโคครับเพื่อน ต้องขุดนะเนี่ย โคมันดีอยู่อย่างหนึ่งมันทนทานกว่าชาโคนะเพื่อนๆใช้แล้วใช้ได้นานกว่านะครับ ใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ ดีนะครับเพื่อนๆดีดี ไม่มีเท่าไหร่กดไม่หมดเลยเนี่ยไม่ใช่ปล้นนะเว้ย ขุดดีขุด เดี๋ยวจะสร้างบ้านบนยอดเขานะเพื่อนๆ แล้วเราต้องไปหาขนแกะเพื่อทำเตียงด้วย เราไม่อยากอยู่ในสภาพกลางคืนนานนะเพื่อนๆเบื่อ ไม่เป็นไร ความรู้สึกผมนะครับกลางคืนมันยาวนานกว่ากลางวันอีกเพื่อน เวลาอาจจะเท่ากันก็ได้แต่ว่าผมคิดว่ามันยาวนานกว่านะ ทางที่กลางคืนเราก็นอนตลอดเลย แต่บางคนก็ไม่นอนก็ได้เพื่อนๆ บางคนนอนกลางวัน ก็มีนะครับ ใช้ชีวิตกลางคืนเหมือนมนุษย์ค้างคาวเลยนะ เกินไป โอ้เยอะจังวะ เพื่อนดูดิโคตรเยอะเลยอะเนี่ย เยอะจังวะ เพื่อนๆเราจะสร้างบ้านบนนี้ดีไหมวะ หรือว่าจะไปสร้างบนภูเขาหิมะ หนูไงเราไปสร้างบนภูเขาหิมะดีกว่าเพื่อนเราต้องไปย้ายของก่อน เราก็ได้ไม้ได้หินมาเยอะแล้ว โอ้โหหิวมากเลย โอ้เพื่อนดูดิมีสเต็กด้วยเนี่ยผมย่างมาตอน EP 1นะครับใครไม่ดูก็ไปดูได้นะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าช่องผมเป็นช่องใหม่นะครับ อาจจะไม่ได้ดีเท่าช่องอื่นนะครับผมก็ว่างๆก็มานั่งเล่น Minecraft อัดคลิป ก็แก้เซ็งได้ พอสมควรครับเพื่อน ติดโควิดนะเนี่ย สถานการณ์โควิดนะเนี่ย ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านเนี่ยเพื่อน งานก็ไม่ได้ทำแม่งเกินไป ขนไปหมดเลยเนี่ย เวลาย้ายบ้านแล้วเพื่อนโอ้โห ลาก่อนรูหนู จะคิดถึงนายเพื่อน ไปแล้ว โอ้นู่นไง เพื่อนๆนะเซิร์ฟนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ มันน่าจะอัปเดตพึ่งมานะเพื่อน ใช่ไหมครับเวอร์ชันนี้แหละ เดี๋ยว EP หลังๆเราจะตามหาผึ้งแล้วก็น้ำผึ้งกันนะเพื่อนๆคิดว่าไง โอ้โหแป๊บเดียวเที่ยงไงเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เวลา Minecraft แม่งผ่านไปก็เร็วโอ้โหว้าวว้าวจะสร้างบ้านข้างบนนะครับ เราจะสร้างบ้านข้างบนนะเพื่อนโอ้ยกระโดด แม่งเอ้ยโอ้โห ต้อง ต่อดินขึ้นไป เอา กระโดดต่อกระโดดต่อ โอเค โอ้เพื่อนดูดิ มันไม่ได้เป็นโซนของหิมะนะเพื่อนมันเป็นแค่ก้อนหินเป็นก้อนเป็นก้อน โอ้โหพลาดเลยดูดิ มันไม่ได้เป็นไบโอมหิมะเพื่อนดูดิ สร้างตรงนี้ดีไหมวะ เหมือนก่อลอยได้อะเพื่อนดูดิ โอ้โหยิ่งใหญ่ งั้น เราจะสร้างบ้านตรงนี้นะเพื่อนๆ วู้ เฮ้ ฉันคือราชาโจรสลัด ผู้ครอบครองโลกนี้ ตอนแรกอาจจะปูพื้นก่อนนะ ปูด้วยหินเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ขึ้นโครงนะเพื่อน เราจะผสมระหว่างหินกับไม้นะ ต้องรีบทำโครงให้เสร็จ แล้วก็หาเตียงนอนให้ได้ก่อนมืดนะเพื่อน โอ้โห ดูดิ เย็นแล้วอ่ะ เรามีหิน30กว่านะ เดี๋ยวเพื่อนๆเราต้องทำบันไดลงไป ตีนเขาด้วย เอาหล่น โอ้โห โคเยอะมากเลยเพื่อนเนี่ย อยู่ตรงนี้แม่งทรัพยากรดีมากอะ เนี่ยชีวิตจริงนี่แม่งหนาวจะตายอยู่แล้วเพื่อนนี่ถ้าทำบ้านบนภูเขาแบบเนี้ย ยิ่งมันอยู่ที่สูงนะเพื่อนๆอุณหภูมิมันยิ่งต่ำนะ ของจริงนี่ไม่เหลือผมบอกไว้เลย โคตรหนาว เฮ้ ขุดมากเลยหิมะเนี่ย โอ้เพื่อนดูหิมะดิ โอ้โห เดี๋ยวต้องสร้างบันไดลงไป โอ้ยเดี๋ยวตก สร้างบันไดลงไปฝั่งนี้ดีกว่าเพื่อนๆดูดิ เอาบันไดกากๆไปก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวพอมีงบแล้วค่อยทำ ดูดิ เฮ้ย มันมืดเลยวะ เวียนแล้วเพื่อนๆ เราต้องรีบไปก่อ โครงให้เสร็จด่วนด่วนเลยด่วนจีเลยเพื่อน ไหนวะ ทางลงอยู่ไหน โอเค ตอนนี้มีไม้อยู่6เราต้องคราฟเป็น wooden plank มาหมดเลยเพื่อ จะทำโค้ง เดี๋ยว ปัก เราต้องปักทอสก่อน คุมโซนก่อน ซอมบี้เกิด ปากไป เกินไป โอ้โหแม่งจะตกไหมเนี่ย สวย แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปตัดไม้อีกเนี่ย โอ้โหเพื่อนดูดิ ต้องรอให้สว่างอะ โอ้โหข่าวอีกแล้ว บ้านเราก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆดูดิ แค่วางโครงไว้ก่อนเนี่ยไม่มีปัญญา ชุบ โอ้โหเพื่อนดูดิ โอ้โหเพื่อนมันมาอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหสองตัวเพื่อนโอ้โหนี่ เราไม่มีวัสดุพอที่จะวางโครงอีกแล้ว ตายไป ตายไปซะ ตายไป โอ้โหเจ็บโอ้โห ตายไปซอมบี้ โอเคโอ้โคตรกระจอกอะครับซอมบี้เนี่ย โอ้เพื่อนเราวางโครงไม่ได้แค่นี้อะ เพราะวัสดุเราหมดอะ ต้องตั้ง โต๊ะคราฟกับเตาก่อนนะเพื่อนๆดูดิ โอ้ในที่สุดเราก็มีบ้าน เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้เกินไป ว่าจนนะครับเพื่อนๆดูดิ โอ้โหของก็ไม่มีเนี่ย เราต้องเอาเนื้อไปย่างก่อนเพื่อนๆดูดิมีโคตั้ง35เนี่ย ใส่เนื้อเข้าไป โอ้โห เพื่อนดูดิบ้านอยู่บนเขาเนี่ยวิวสวยมากเลย ชมนกชมไม้ก็ได้เนี่ยเพื่อนๆดูดิโอ้ เกินไป โอ้ เพื่อนๆนี้ก็ผมว่ามันก็นานไปนะ งั้นก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆติดตามใน EP 3 ได้นะครับ เกินไป บ๊ายบาย